สวัสดีค่ะ พอดีหันหน้ามา เห็นแม่แมวกับลูกแมวนอนกองกัน แล้วมานั่งนับ ป๊าด ลูกเจ็ดตัว นอนกินนมแม่ตัวเดียว ดีไม่มาอีกสองตัวกลายเป็นเก้าตัว รวมกับแม่เป็นสิบตัว แม่แมวนี่ อดทนจริงๆ ไม่มีบ่นสักคำ กินก็ให้ลูกกินก่อน ผิดกับคนละ ดูสิ ลูกเก้าตัวแม่ตัวเดียวเลี้ยงได้ รักแม่แมวจริงเลย แมวเหมียวเหมียวของแม่ อยู่กันไปนะลูกนะ เราอยู่ด้วยกันนี่แหละ อยู่กว่าจนกว่า ใครจะตายไปข้างหนึ่งเนาะลูกเนาะ แม่รักนะ รักมากๆด้วย รักทุกตัวเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ลองทำอาหารแมวเหลว หรือเขาเรียกว่าอาหารเลีย ซื้อก็แพงค่ะ เลยลองทำดูใน YouTube ใส่เนื้อปลาที่เป็นอาหารกระป๋องแล้วก็ไก่แล้วก็ไข่ แต่ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่เกลือไม่ใส่อะไร เพราะถ้าใส่รสเค็มขนแมวจะร่วง ลองชมกันนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ว่าน้องแมวจะกินไหม คือเราต้องประหยัดค่ะ ถ้าทำเองมันก็จะถูกลง ปลาทูหนึ่งมื้อห้าสิบบาท สองมื้อวันละร้อย แล้วก็อาหารเม็ดอีก เลยลองมาทำเป็นอาหารเลีย แล้วก็อาจจะถูกลงนิดนึง แล้วก็แบบว่าไม่จำเจ ลองนะคะ โอ้โห ดูสิคะ แอบกินค่ะ สงสัยอร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตั้งกล้องอยู่น้องมาแอบกินของแม่ เดี๋ยวแม่ทำให้ อ่ะ อ่า กินเลย อ่า แบกกิน อร่อยไหมลูก อ่า ไป โอ้กินเลย อร่อยไหม โอ้ยแม่ลืมอ่ะ ว่าน้องจะกินไหมเนี่ย กินอาหารเม็ดอะมา กินเลยลูก กินเลย เข้าไปกินเลยลูก ข้าไปกินเลย อร่อยใช่ไหมล่ะ เข้าไปกินเลยลูกเออเอาสองเข้าไปสิ สองไม่ต้องเล่นตัว กินเลยลูกกินเลย
You don't need to
กินก่อนอร่อยก่อน
'cause they said so.
กินทีหลังอร่อยทีหลัง
You don't need to
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่ทำให้กิน
'cause they said so.
ดีใจจังเลย ดีใจจังเลยอ่ะ น้องกินกันอร่อยเลยใช่ไหม กินเลยลูก กินเลย อืม น้องกินเลยลูก เอา สามสาม
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line.
ใจจังเลยอะหนูไปกิน
Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine.
อ่ะ กินเลยลูก
Come on, let's let our mind and bodies intertwine. Come on over if you wanna have a good time.
อื ม
Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine.
ของแม่อร่อยไหม อ่ะ
Come on over if you wanna have a good time. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine.
เด็ก ชอบกินอาหาร เม็ด แต่ทีตัวแรกไม่กินเลย ลูก อาหาร
Have a good time.
ดูสิอิ่มแล้วนอนน่าเกลียดจังเลย
Have a good time.
หมาตัวนึงยังไม่นอน อายเขาบ้าง มีผู้ชายสอง อิ่มแล้วก็นอนมัวแต่โอ้ยสามนี่ มีความสุข เล่นนู่นเล่นนี่มีความสุขกินเสร็จแล้ว อืมอืม อย่ากัดของแม่ ห้ามกัดของแม่ อย่าโซนที่เขานอนไม่ต้องมาทำหน้าทำตาเลย ไม่ต้องมาทำหน้าท ตาแบบนั้น อย่าทะลึ่ง
No more playing around, but now's the time to cross the line.
อันนี้อิ่ม อันนี้อิ่มแล้วก็จะ นอนเหรอลูกฮะ
Come on, let's set our mind and bodies intertwined.
อันนี้อิ่มก็จะนอนให้เกาคาง โอ้โห มีความสุข โอ้โห มีความสุขจริงๆ คุณหญิงหนึ่งลูกแม่ อืม กินอิ่มนอนหลับสบายเนาะ โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำตา โอ้โห สุดสวย เดี๋ยววันนี้แม่จะเอาทำคลิป ผิดพลาดไปแล้ว หนึ่งคลิป
You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so.
อันนี้สภาพแมว สภาพของคน